สวัสดีตอนเที่ยงๆนะครับ วันนี้มารดน้ำผัก ผักสลัดนะครับแดดร้อนมากเลยต้องมารดน้ำมาดูผักเขาจะ คายน้ำแล้วก็จะเริ่มเหี่ยวนะครับ อย่างเงี้ย ต้องรีบมารดน้ำนะครับ ถ้าเราไม่รดน้ำเขาก็จะใบไหม้นะครับ พอผมมารดน้ำปุ๊บ แสงแดดไม่มีอีกโอ้ ดูพระอาทิตย์ <laughs> โอ้โห ตอนที่ผมไม่อยู่มัน ไม่มีแดดไม่มีแดด พอมารดน้ำแดดไม่มีอีก ซึ่งผมใช้โซลาร์เซลล์นะครับมันก็จะไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าแดดมาแรงปุ๊บมันก็จะแรงนะครับ ดู <laughs> บาบอนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับใครที่ทำผักสลัดก็ จำทริคนี้ไปใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำ แบบนี้นะผักมันจะใบไหม้แล้วก็ จะเสียหายนะครับ ผักจะไม่สวยเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วแล้วก็ท้องฟ้าเปิดนะครับ อากาศแจ่มใสนะครับฝนไม่มีแล้ว แล้วก็แสง ยู วี ก็เยอะนะครับผักเราได้แสงดีแล้วก็ ทรงพุ่มก็จะสวยนะครับ กลม ได้ทรงพุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเทคนิคที่เราใช้นะครับ ถ้าใครใช้เครื่องหรือว่ามีไฟฟ้าก็ดีนะครับ ดีเลยแหละ เราลดตอนไหนก็ได้นะครับผมต้องลดตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ถ้าจะให้ดีสุดสองสองช่วง ตอนเช้าไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าตอนเช้ามันมีน้ำค้างหรือว่า มีความชื้นจากตอนเย็นอยู่นะครับ พอได้แดดปุ๊บเขาก็จะ ค่อยๆระเหยขึ้นไปนะครับพอประมาณตอนเที่ยงเราสังเกตดูผักเราใบเริ่ม ใบเริ่มเหี่ยว แล้วเราก็ มารดน้ำนะครับ เพื่ออะไรเพื่อ อ่าคุมความคุมอุณหภูมินะครับ กดอุณหภูมิให้มันเย็นชื้นพอดีพอดีนะครับแต่ถ้าเยอะเกินมันก็จะเน่านะครับต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงก็ไม่สวย น้ำหมักให้เพียงพอหรือเปล่านะครับสองจุดแค่นี้นะครับ ที่ สำคัญสำคัญสำหรับทำ ทำผักสลัด ส่วนปัจจัยย่อยๆก็จะเป็นเมล็ดนะครับ โอเคแสงเริ่มมาแล้วเริ่มแรงแล้ว เมล็ดพันธุ์ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ จากแหล่งที่มา ดู รูปลักษณะของผักด้วยนะครับ ลองปลูกดูก่อนนะครับแล้วเราค่อย หาดูว่าเจ้าไหนเขาดีหรือไม่ดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีไม่กี่เจ้านะครับ ถ้านำเข้าจากต่างประเทศมาก็ดีนะเพราะว่าทรงเขาจะสวย เพราะว่าเขาควบคุมคุณภาพได้ดีกว่าเรานะครับ แต่ก็จะราคาแพงกว่านะ โอ้แรงแล้วแดดมาแล้ว ดู จริงๆมันเร็วมากนะครับแต่เราก็จะเห็นภาพ slow motion <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็ พามาดูประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่งแล้วกัน อ่า แปลงที่ลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวผมขอไปเปิดน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว แดดแรง ผมก็จะมีวาล์วน้ำอยู่แต่ละจุดเลยนะครับ ใครที่ ใครที่ วางระบบน้ำดีๆก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็เปิดเป็นทีละโซนไปเลยมันจะได้ง่ายนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกด้วย มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับเพราะว่า เสาเรามันมีอายุนะครับ ถ้าเราใช้เป็นเสาปูนมันก็จะ ระยะห่างได้เยอะนะครับ ใส่แค่ประมาณหนึ่งเสาสอง สามสี่ประมาณสี่เสาก็พอแล้วนะครับ ถ้าเป็นเสาปูน แต่นี้คือ มัน มันมีอายุการใช้งานนะครับเนี่ยเราโดนน้ำตลอดหรือว่าผ่านฤดูฝนมา เขาก็จะโดนปลวกกินบ้างนะครับ ก็จะมีเชื้อรา ที่มาค่อยๆกินไปเรื่อยๆเพราะว่ามันโดนฝนโดนแดดโดนฝนโดนแดดอย่างเงี้ย มันก็จะ เสื่อมได้ง่ายนะครับ นี่ผมเพิ่งปลูกไปเมื่อวานนะครับ ผักก็จะ ต้องการน้ำพอสมควรนะครับช่วงปลูกแรกๆนะครับ เอาแดดหายแล้ว เบาไปแล้ว <laughs> เนี่ยต้องทำใจนะถ้าทำโซลาร์เซลล์ก็ต้องมีแบตเตอรี่ด้วยนะ แต่มันต้องใช้เงินในการทำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ ตีไปประมาณสามหมื่นนะครับ รวมทั้งแบตเตอรี่แผงแล้วก็ปั๊มน้ำอะไรครับ มันค่อนข้างสูง แต่ถ้าใคร มีความรู้เรื่องไฟฟ้าก็ทำเองก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจ้างเขาเนี่ยมันจะเสียงบ ประมาณเยอะเพราะว่าเราทำไม่เป็นเนาะ แต่ก็ ทำเสร็จแล้วเราก็จะรู้ว่า อันไหนควรทำไม่ทำนะ มันก็เป็นประสบการณ์แหละ นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ตอนนี้แดดแรงแล้วนะครับ ปั๊มน้ำก็ทำงานเต็มที่นะครับแรงดันก็เยอะ มันก็จะเป็นหมอกเป็นเป็นละอองแบบนี้นะครับสวยๆเลย อันนี้ข้อดีคือมัน น้ำหยดมันเล็กนะครับมันก็ทำให้ผักเราไม่ช้ำแล้วก็ ทำให้อุณหภูมิเขาต่ำลงนะครับ ได้ดีเลยทีเดียว ดีกว่าสปริงเกอร์นะครับบางทีสปริงเกอร์มันกระเด็นมาอย่างเงี้ย แล้วก็โดนใส่ดินดินก็จะกระโดนกระดอนไปใส่ผักผักเราก็จะเป็นโรคอีกนะครับ แล้วก็ต้องมีฟางคุมอย่างเงี้ยจะดีมากนะครับ คุมความชื้นด้วย กันเมล็ด กันเมล็ดหญ้านิดนึงนะครับนิดนึง <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือฝนนี่แหละ ถ้าเป็นฤดูฝนเราต้องใส่ฟางให้เยอะนะครับ กัน กันดินกระดอนขึ้นมาข้างบนนะครับ ไม่ใช่ว่ากันฝนนะกันดินกระเด็นขึ้นมา ว่าฝนมันตกแรงมันก็กระดอน เศษดินเศษอะไรมาติดใส่ใบผักเราใบผักเราก็จะไม่สวยแล้วเวลาโดนแดดปุ๊บมันร้อนเงี้ย ใบเราก็จะเสียนะครับ ประมาณนี้วันนี้ก็ขอตัว ไปดูแปลงผักอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ไปทำงานละ มีงานอีกตั้งเยอะนะครับทำปุ๋ยด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ